สวัสดีครับมาอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็มาเอาผึ้งให้เพิ่น
ผมจะไปเอากล้องมา
เหมือนเดิมครับ อยู่บนหลังคากันครับนี่กระไดเพิ่นบอกมาเอาให้ นี่ครับ อันนี้ก็ เหมือนเดิมครับประธานผึ้งเหมือนเดิมนะครับเป็นประธาน
คือ
รับเชิญเอาผึ้งอีกแล้วครับประธานนี่ชอบตามนางพญานะครับ วางเสน่ห์ทุกที่เลยครับ เสน่ห์ผึ้งนะครับเสน่ห์ผึ้งไม่ใช่เสน่ห์คนนะครับ
โอ้ขาวงามขนาด
โอ้ห้างนี้ก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผึ้งอยู่กับหลังคานี่รู้สึกว่าสิหนาแน่นนะครับ เนี่ยครับ ก่อนอื่นประธานก็สิเอา ผึ้งงานเขาก่อนครับ เพราะว่าในกล่องนี่ได้ทาเสน่ห์ไว้แล้วเด้อพี่น้อง ได้เอาเสน่ห์ใส่กล่องไว้แล้วครับ ต้องจับนางพญาให้ได้ครับงานนี้ ครับถ้าจับจับนางพญาไม่ได้ก็ฟาวครับ ก็มีความหมายพี่น้อง โอ้ยสวยเลยครับสวยเลย เป็นก้อนเงาเลยครับประมาณเจ็ดแปดขวดได้เลยเนาะพระท่าน กล้องเนี่ย ถึงถึงห้างนี่ได้ได้ได้ เจ็ดแปดขวด โอ้ย บ่มีลูกเลย บ่มีลูกเลยมีแต่น้ำ หัวน้ำอย่างเดียว ปื๊ด
อยู่
โอ้โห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  สุดยอดไปเลย
ไม่ยากไปไหนเหรอตัว
คือมางามเถอะบัดนี้ เป็นก้อน หนาปึกเลย
น้ำไหลเป็นน้ำไหล
ก้อนหนาปึก ก้อนก้อนเดียวนี่เกือบ สี่ห้าขวดแล้วครับเนี่ย อันนี้ติดอยู่กับริม ปั่นไส้นะครับ
บ่พอจักเดือนนะวางเบิดฝน
น้ำสีงามมาก
น้ำสีงาม ยืนไทยบนหลังบ้านกันทั้งสันนะพี่น้อง
ทุ่มเทเด้
<laughs> ทุ่มเทเลย แต่บนใกล้เคียงกันนะครับถ้าหากมีแบบนี้นะครับ เรียกได้ครับเรียกได้ มาจับให้ได้ครับ จับเข้ากล่องให้ด้วยนะครับ จับเข้ากล่องให้พี่น้องเอาไปเลี้ยง ไว้ส้มเหรียญเพื่อนๆตามสวนนะครับตามหัวให้ไปสวนเขาแก้เหงาพี่น้อง เออบางเทื่อก็
คลายเครียด
เออทำงานเกษียณอายุแล้วก็อยากเลี้ยงเรียนๆนะครับเอาไปแก้เหงา ติดต่อเลยครับ
หมดแล้ว
จับนางพญาเข้ากองให้ ไปเลี้ยง อยู่ใส่นอบัดเนี่ยเนาะ ออกมาเด้อละ อย่าเห็นหายากไรมันเมื่อยออกมาลูกออกมา สิพาไปประกวดนางงามน่ะ เอาแล้วครับบ่ได้ใส่ถุงมือ ได้เซรุ่มหนึ่งเข็ม เบิ่งเสียว
ไอ้เสือให้พี่ตายห้อนไหน
โอ้ กล้าถอดหมวกไว้หุ่นหวยเห็นบ่ ประธานถอดหมวกได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ข้างล่างมีแม่บ่มีงาน
นักสู้
มีผลงานบ่
บ่ใส่ก็ได้มั้งมักมาว่ามันหันใจยาก ฮ้อนเด้อ เอาละครับบัดนี้หานางพญากันน้อยจักน้อยกันเนาะ ว่าเพิ่นสิอยู่หม้องใดแท้ๆต้องใจเย็นๆน้อยนึง สงสัยทั้งต้นขามแล้วพี่น้องบัดนี้ พูดนะครับ
ลุ่มๆเลยบ่ครับอันนี้
ครับขึ้นไปกออยู่งาอุ้มลุมเลยครับ นะครับประธานกำลังสิขึ้นไป
โอ้ที่เคยเห็นนี่ในที่ เห็นวิธีเอาแบบนั้น ตั้งสมมติว่า โอ้โห
นี่แหละครับสงสัยนะครับเพราะว่า
มันก็เลยอยู่กลางแยก
เพิ่งงานขึ้นไปเกาะอยู่
พวก
งาขามเนี่ยก็ต้อง
ให้มันสร้างห้างก่อน
ตามขึ้นไปเพราะว่านางพญาต้องอยู่จุดนั้นนี่แล้วนะครับ
มันประมาณจากอาทิตย์หรือสิบสิบห้ามื้อ
ครับ
ผมไม่อยู่ดีๆเขาปล่อยนางพญาหลังจากเขากักนางพญาเขาปล่อยนางพญาแล้วเนี่ย
เพราะว่านางพญาก็ ออกจากกองผึ้ง
ไอ้ได้
บินขึ้นไปอยู่
สิบกว่ามื้อสิบห้ามื้อครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
จุดเดียวกันนะครับตอนนี้นะครับ
มันก็สิสร้างห้างสร้างอยู่ก็ต้องยกไปแต่ว่ากลางคืน
นี่นะครับจุด จุดที่เขาต้องมองนะครับ
คืนสิ มันสิไปหมด
นางพญา
อืม
เขายกเอาใส่รถไปค่อยขี่ไป
ครับ ผึ้งงานออกจากกองไป
ตั้งไว้ก่อนเททำได้ตัวนั้นก็ดี
เมื่อกี้ผึ้งงาน
ทำได้ตัวนั้นก็เหมาะ
เต็มอยู่ปากกล้องเลยครับตอนนี้หายแล้วครับ ก็ขึ้นไปอยู่ปลายขามนะครับ
นี่มันที่อย่างนี้ มันเป็นการท่องเที่ยว
เกี่ยวกับนางพญา
ต้องพยายามเปิด เขา เขาได้หมวกเรื่อยๆครับ
สมมติมันอยู่ในหันแล้ว
เพื่อต้องการ
มันก็สิมาตุ้มหมวกมันอยู่หัน
จับให้ได้นะครับ
ครับมันก็จะจับอยู่ในหมวกนะมันตุ่มหมวกอยู่ข้างนอกก็ตุ่มอยู่หัน
ถ้าหากแม่นางพญาเขาหมวก
ตุ่มอยู่หันแล้วก็ลงมาใส่กองให้จับนางพญาเข้าหมวกแต่ซุ่มมันนี่ก็สิเข้ากอง
เพ่งต้องลุ่มอยู่ในหมวกนะครับ เพ่งต้องลุ่มอ้อมเนี่ยกับหมวกเลยครับ แล้วก็ปัดกวาดตามกิ่งไม้ให้เขาแตกตื่นก็จะไปเกาะอยู่หมวกนี้อีก ครับถ้ามาเกาะอยู่หมวกก็คือโอเคครับต้องอยู่หันนางพญานะครับ
อืมเขาหมวกแล้วบัน ของห้องแล้วมันเขาหมวกอ่ะ
จำได้
อันนี้ขายเป็นยังไง หมานี่ขายเป็น
เป็นโลครับ
ด้วยปาก
มันจะห่าง
นี่คือหา
เราไม่ให้เอา
ก็จะไม่สิบบาท
เอาเลือกเอา
เงา
มันบ่มีเวลาเห็ด ถ้าหมดหลายใครอยู่พอได้ขายเก็บเองแต่นี่มันโพดมันเหลือ
ประมาณ
แล้วผมว่ามีผลนะเพิ่งอยู่เนี่ย
ขึ้นเดือด
ขึ้นไปไปไปมามาไปไปมามาผมก็เบิ่งจอบโอ้ มาเอา น้ำดอกไม้ตอน อยู่ใกล้ว้าน
เบิ่งเบิ่งแล้วครับ เดี๋ยวนี้ไปเต็มอยู่กับขางหมวกนะครับนะพี่น้อง นะครับ สงสัยต้องอยู่ ในหมวกแล้วงานนี้นะครับ ต้องมาลุ้นอีกเทียหนึ่งครับ เอาลงมาเบิ่งก่อนนะครับ ว่าที่อยู่ในหมวกกันแค่บ่นะครับ
ลงมาละ ลงมาละ
ไม่หมวกนะบัว
ครับ นางมันไปกินนางพญามันนำมาแล้วนี่
จับเธอแรก
โอ้แก่บ่ได้ไหม
เห็นบ่ ฮะ
ครับ
มือเปียกเนี่ย
ครับเอาหมวกลงจากต้นขามมาครับ มาเบิ่งว่านางพญาก็จักสิอยู่บ่อยู่ครับ
สังเกตนางพญาอยู่มันจะตามนางพญามาเห็นบ่ เอาเจ้าใส่หมวกเจ้าเอาไม้ไปเคลียร์ปากกระบอกตัวนี้มันลังเขากอง
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เมื่อกี้นะครับประธานว่าจะจับหลุดมือปับ
เดี๋ยวต้องบ้านแล้วผมเดี๋ยวต้องจับบ้านได้
โอ้ยเร็วเร็วครับเร็ว
มันใส่ถุงมือมันบ่ถนัดนะ
นางพญาเนี่ย รู้สึกว่านางนางพญา
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่งามอยู่
หั่งนี่ รู้สึกว่าจับยากนะครับราคาคือสิแพงอยู่ครับเดี๋ยวเบิ่ง จับยากไหม ค่าดองยักแสนบ่เนี่ยตัวนี้ <laughs>
อยู่คนละอยู่ในจุด โอ้ย
มันเขาใต้ใต้ก็มีด้วยตัว
มาปะ อยู่เนี่ย
เอานี่ไปก้อนห้องต้นได้บ่
เดี๋ยวมันเป็นอะไรนี่ดอกมันเป็นหู้อยู่ มาเบิ่งช่วยกัน ดูช่วยกันดูช่วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เร็ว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 
โอ้ตาดีตาดี เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้เอาไปละ
โอ้มันคือตัวน้อยใช่มันมีสองตัวอ่ะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนหาไปอีกหาไปอีก เพราะมันจับเป็นสองคมอยู่ดิ
นี่เลย
ได้เดี๋ยวสงสัยสิแม่นหรือบ่แม่น
แม่นหรือบ่แม่น
แม่นอยู่แต่ว่ายามมีสองตัว
แม่นอยู่แต่ว่า คือที่ตัวน้อยใช่ไหมที่คือตัวใหญ่ยาว
ตัวนี้ไม่ใหญ่ก็ดีกว่าเอาว่างไปก่อนว่างไปก่อนหาไปอีกก็ได้หาไปอีกก็ได้
เอาก็ดีขวางแม่
สงสัยสงสัยบ่ได้แยกห้างมั้งออกมาแล้วยังบ่ได้ไปมั้งนี่
แต่ว่าแม่หลายได้ผึ่งห้างนี่ซ้ำผึ่งสองห้างคนนึง
เออ อาจสิแยกห้างได้
แต่ว่ากันผึ่งสองหั่งนี่อันตรายอยู่เด้อมันบ่เข้าผึ่งสองแม่นี่
จักสิไปจัก
เออตั้งแต่ถิ่มแม่เปิดอาลาดบ่
กับ กับสิไปจัก กับแม่ใดวะเตี้ย
ถิ่มแม่มีเด้เพราะว่าคันผึ่งนั่งพญาสองตัวมันสิถิ่มแม่เลยมันจะไปน้ำแม่ไหม
เออจักสิไปแม่ได้แทนบ่
แล้วผึ่งลงมาพี่หมดละ
คล้ายๆลูกหลายแม่นี่แหละครับ
อืม
กันตัวนี้ออกเลยกันในหมวกรถ เพราะว่ามันอยู่ทางนอกแค่ไหนมันก็มันก็อยู่ทางนอกอยู่ละแม่มันน่ะ
เอาอยู่ว่าหมวก แต่แม่นผมผมเอาได้เนี่ย เพราะอันบ่แม่นหมวกผมเนาะ
เมื่อกี้นี่เห็นตัวใหญ่กว่านี้
หรือว่ามันหลอกตาเมื่อยบ่
<laughs>
ไงตาไล่บ่
เมื่อยแล้วครับ หาจนเมื่อยแล้วครับหานางพญาจนเมื่อยแล้ว รู้สึกว่าตาลายแล้วงั้นเนี่ย นั่น
เลยเลยเที่ยงเลยจ้ะ
ก็ ก็เข้าไปนั่นแหละเนี่ยนี่ เพิ่งงานเข้าไปลุ่มหลอดแล้ว เรียกว่าที่มีตัวเดียวที่ว่า หรือว่าตาลาย
เดี๋ยวก็จัดไป
เห็นตัวน้อยเป็นตัวใหญ่บ่
ช่างว่า
มันแม่นนางพญาแท้บ่
นางพญาครับ
เอา
อยากเบิ่งซะบ่
เอามาเบิ่งดูมันแม่นบ่ ย่านตัวนะ
ปากแดงบ่นั่งพญาปากแดงบ่
ว้า ไทยทั้งหลังตัวค่อยสิรู้นางพญา ปากแดงบ่
ปากแดง
เอ่
ปากขาวกว่านางพญาเลยตัว
อ ว่า แม่นบ่ อยู่ทางในเดียวกันนางพญาอยู่ในห้อง ในหลอดตัวแดงๆครับ โอ้ยเพิ่งลูกเพิ่งงานมาลุ่มเพิ่นนะครับ นี่ครับอยู่ทางในครับแดงๆ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่งนางพญาท่าปากแดงๆมาท่าน นั่นครับ
เอาไปเลยมาก่อน
เอาเอาใส่บาตรนี่ นะครับบัดนี้จะเอาหลอดนางพญาเขาครับ โอ้กลัวสิได้นะพี่น้องไอ้บ่มันธรรมดาครับผึ่งห้างนี้นะครับ นางพญาค่าตัวสูง นี่แหละครับพี่น้องให้เขาหยุดจุดนี้จักแป๊บนึงเดี๋ยวจะค่อย ใจให้เจ้าของบ้านเพิ่นสิมาใส่เสาไม้ครับตั้งเสาไม้ จักสามสี่มือหามือไปก่อนนะครับก็ได้เอาเขากล้องให้เพิ่นเรียบร้อยอีกสามมือถึงสี่มือครับปล่อยนางพญาได้นะครับเนาะ เขาก็สิอยู่ต่อไปสร้างรังต่อไปปีหน้าก็เอาน้ำหวานอีกทุกๆปีนะครับสำหรับผึ้งโพรงป่านะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ